สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ปอนสิทธิกรครับ วันนี้ปอนพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ปั๊มปตทของตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งปั๊มนี้เป็นนะครับปั๊มก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา นะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับร้านอาหารของซื้อของขาย ร้านทองเยอะแยะไปหมดเลยนะครับรวมกระทั่ง แบงก์ออมสินก็อยู่ที่นี่นะครับอ่าแล้วก็ปั๊มนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเทพรัตน์ นครราชสีมานะครับแล้วก็เทศบาลตำบลโคกกรวดนะ อ่า แถมยังเป็นจุดที่นะครับ เชื่อมโยงเข้าออกได้หลายทางมากนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากมอเตอร์เวย์นะครับที่อนาคตใกล้ๆนี้เราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์กันแล้วนะครับอยู่พื้นที่ติดกันก็คืออำเภอขามทะเลสอนี่เองนะซึ่ง นะฮะแล้วจากตำแหน่งของปั๊มนี้นะครับเดินทางอีกประมาณสิบแปดกิโลก็จะถึงตัวเมืองโคราชนะ แล้ววันนี้นะครับโอกาสดีปอน มีที่ดินนะครับที่จัดล็อกไว้แล้วนะภาษา จัดสรรที่ดินจัดสรรบ้านเขาจะเรียกว่าที่ดินมาม่านะครับ จะนำเสนอเพื่อนๆนะครับก็มีทั้งหมดสี่แปลงวันนี้ปอนจะนำเสนอที่สี่แปลงนะครับแล้วก็ก็จะมีขนาดแตกต่างกันนะฮะ ครับซึ่งที่ดินที่นี่นะครับก็ เดินทางจากโรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับแล้วก็ไปกลับรถที่ที่สะพานเกือกม้าสะพานยูเทิร์นนะครับแล้วก็มุ่งหน้า ตรงไปอีกสักประมาณสามกิโลนะครับเดี๋ยวปอนจะพาเพื่อนๆไปชมแต่ละแปลงพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็พร้อมเงื่อนไขดีๆของที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวปอนจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะครับ นะครับโอเคครับไปพร้อมกันครับไปเชิญครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เรานะครับเอ่อเลี้ยวนะครับ จากปากทางนะครับที่จะเป็นตลาดไม้ดอกไม้ประดับหรือตลาดดอกไม้นะครับของตำบลโคกกรวดนะเดินทางมาสักสามกิโลเมตรครับนะก็จุดสังเกตก็จะเห็นซ้ายมือนะครับตรงนั้น จะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้านะครับแล้วก็พื้นที่ติดกันก็จะเป็นในส่วนของท้องฟ้าจำลองนะครับผม นะแล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่เขาทำไว้สำหรับเชื่อมต่อออกไปถนนสามศูนย์สี่ครับอ้อมไปด้านหลังนะแล้วก็จะไปโผล่บริเวณ ของแยกสวนสัตว์นะครับนะซึ่งก็จะผ่าน ประตูทางเข้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับประตูฝั่งประตูสามนะครับผมนะส่วนปากทางเข้าของพื้นที่หรือที่ดินแปลงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลี้ยวเข้ามาซอยนี้นะครับผม มีป้ายให้เห็นนะครับโครงการบ้านสวนบนเนินสองนะครับ อ่าในโครงการนี้เนี่ย เป็นโครงการที่ถูกจัดสรรมาประมาณ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีบ้านอยู่ป่าปลาย แล้วก็มีเจ้าของครอบครองกรรมสิทธิ์นะครับ สมัยก่อนต้องเรียนว่าเจ้าของโครงการนะครับมีการ เขาเรียกขายหรือจัดสรรให้เป็นในในส่วนของสวัสดิการทหารก็คือผ่อนได้นะครับผมนะซึ่งปัจจุบันนะครับก็ บางส่วนนะครับ อย่างกรณีอย่างที่ดินแปลงที่ปอนจะนำเสนอเนี่ยเป็นที่ดินที่เป็นของเจ้าของโครงการเองนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมือแต่อย่างใด และที่สำคัญนะครับผม เป็นที่ดินที่อยู่ติดริมถนนทุกแปลงนะครับ ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปลึกๆนะครับ เพราะว่าบางแปลงนะครับ ลึกเข้าไปจะเป็นป่านะครับผมนะ สำหรับสี่แปลงของวันนี้ที่ปอนจะนำเสนอนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะครับ ถนนจะเป็นถนนลูกรังนิดนึงนะครับผมนะเป็นถนนลูกรังแต่เขาจะอยู่ริมถนนเลยนะครับ เลียบถนนไปเลย อ่าเป็นเส้นนี้นะครับ เข้าไปอีก สี่ร้อยเมตรนะครับนะฮะเป็นซอยนี้ไม่เปลี่ยวครับ แต่ว่าต้นไม้รกนิดหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็สี่แปลงนี้ปอนตีป่านะครับ เคลียร์ความสะอาดให้ทุกคนเห็นหมดแล้วนะครับอ่าดูพื้นที่ง่ายเลยนะเดี๋ยวไปชมกันครับผมเชิญครับ นี่ครับคุณผู้ชม นะครับ จากถนนด้านปากซอยก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้น นะครับ ก็มาเรื่อยๆนะ ทางก็เดิมทีเป็นถนนลาดยางนะครับ ก็มี ทรุดโทรมเป็นกาลเวลาไปนะครับ ก็จะมีลูกรังบ้างนะ ที่ดินแปลงแรกนะครับ ก็คือผืนนี้เลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วปอนเพิ่ง เคลียร์พื้นที่ให้นะครับ เพราะเดิมทีก็จะรกแบบนี้แหละนะฮะจะรกแบบนี้แหละ นี่ อันนี้ดูง่ายแล้วนะครับผม ถนนสายนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ปอน มีทั้งหมดสี่แปลงนะครับผมขนาดก็ไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ไม่เท่ากัน นะ อ่าก็มาเริ่มที่แปลงนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชม ปอนก็จะมีป้ายให้คุณผู้ชมเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าท่านใด มีเวลาก็ลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจแปลงไหนนะปอนจะมีรหัสไว้ให้หมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแปลงนี้นะครับผม อ่า อ่าแปลงแรกนี้นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่หกสิบตารางวานะครับหน้ากว้างเขาจะพอๆกันนะครับ ด้านข้างอาจจะมีบีบๆบ้างนิดหน่อยนะครับผมตามรูปแปลงซึ่ง ก็เหมาะนะครับสร้างบ้านได้ นะราคาก็ตามป้ายเลยนะครับ ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับผมยกแปลง หกแสน บาทนะครับ เพราะเขามีเนื้อที่หกสิบตารางวานะครับ อ่า ถัดมาเป็นแปลงติดกันนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆเช่นกันนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรเหมือนกันนะครับผมแปลงนี้เนื้อที่จะใหญ่กว่าแปลงเมื่อกี้หน่อยนึง นะครับ แปลงนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ ก็แน่นอนราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท นะครับ อ่าถัดมาตรงนี้จะมีถนนสาธารณะคั่นนิดนึงนะครับ อ่าส่วนบางแปลงข้างในนั้นของเพื่อนบ้านเขาก็ล้อมรั้วไว้นะมีโอกาสเดี๋ยวเขาก็มาขึ้นบ้านกันแน่นอนเพราะที่นี่ ทำเล ดีเงียบสงบแล้วก็ อากาศดีครับนะ อ่าอ่าแปลงนี้นะครับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แปดสิบเก้าตารางวา นะครับแปดสิบเก้าตารางวานะหน้ากว้างจะเท่าๆกันนะครับแต่ว่าด้านข้างนี้อาจจะมีเล็กกว่ากันหน่อยหนึ่งตามรูปแปลง นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับนี่สามแปลงก่อนนะครับ แล้วอีกแปลงถัดไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินตามปอนมาครับ อ่าครับ เดินถัดมาสักประมาณ สองสามแปลงนะครับคุณผู้ชม ตรงนู้นก็จะมีป้ายของเราเมื่อกี้นะครับ ถัดมาก็คือแปลงนี้ นะเป็นแปลงหัวมุมสวยเลยนะครับแปลงนี้เพื่อนบ้านเขาล้อมกำแพงไว้ละ เพราะฉะนั้นดูไม่ยากนะครับสังเกตไม่ยาก แปลงนี้เนื้อที่แปดสิบห้าตารางวาครับ นะก็ตก แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม อ่า นี่ นะครับ เหมาะสำหรับขึ้นบ้านนะครับ สร้างบ้านได้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ ที่เคยเรียนคุณผู้ชมไม่ทราบนะครับว่าปอนมีเงื่อนไข นะแต่ละแปลงนะครับทุกๆแปลงผ่อนได้นะครับทยอยผ่อนส่งได้นะ วางมัดจำสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนส่งแจ้งเลยนะครับ เดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็พอผ่อนครบก็นัดกัน นะครับโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็ ค่าโอนฝ่ายละครึ่งเท่านั้นนะครับผม อ่าเป็นแปลงนี้ นี่คือ นะเหมาะนะครับอากาศเย็นนะครับลมสบายเงียบสงบส่วนตัวนะครับ นะแล้ว ฝั่งนู้นข้างในก็จะเป็นชุมชนนะครับปะปายเป็นชุมชนเก่าละแต่ตรงนี้ของเราจะติดริมถนนแล้วเข้าออกสะดวกสบายนะครับผม นะ นี่ก็แนะนำเลยครับนะเดินทางไม่ยากนะครับพิกัดปอนก็ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับอยู่ใต้รายละเอียดนะครับได้ description อีกทีหนึ่ง นะครับคุณผู้ชมก็เดินทางมาดูได้นะครับว่าที่นี่เหมาะไหม นะครับเจริญแล้วนะครับทางออกก็เชื่อมต่อได้หมดนะครับจะไปสามศูนย์สี่ ไปตะวันออกก็ได้จะไปมอเตอร์เวย์ก็ได้วงแหวนก็เสร็จหมดแล้วนะครับออกจากข้างหลังนี้ก็ได้ได้อีกนะครับผม อ่ะเอาละครับนะอ่าข้อด้อยนิดนึงถ้าคุณผู้ชมถือในเรื่องของ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับข้างหน้าแปลงจะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับแต่ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับไม่ไม่ได้ใกล้มากนะครับผม นะแต่ถ้าไม่ถือเขาก็อยู่กันนะครับมีสร้างบ้านอยู่กันปกติแล้วก็ไม่มีเหตุอะไรนะครับส่วนต้นไม้ที่รกๆการไฟฟ้าเขาจะมาตัดของเขาทุกปีนะครับก็จะโล่งโปร่งสบายนะฮะ โอเคนะครับผม อ่าสำหรับ วิดีโอนี้นะครับปอนก็แนะนำคุณผู้ชมสี่แปลงนี้นะครับขนาดก็ลดหลั่นกันไปแล้วก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวปอน จะทิ้งรหัสไว้ให้ข้างล่างอีกทีหนึ่งว่าคุณผู้ชมสนใจแปลงขนาดไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ก็จะมีมุมกลางๆกับมุมหัวมุมนี้นะครับสำหรับสี่แปลงนี้ที่หันหน้าไปตะวันออก นะครับอ่า แล้วเดี๋ยวปอน อี พี หน้านะครับวิดีโอหน้าปอนจะพาคุณผู้ชมไปฟัง ไปชมฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นปอนจะมีอีกห้าแปลงนะครับ เลือกได้เลย หรือคุณผู้ชมท่านใดรู้แล้วก็มาลงพิกัดแล้วก็ขับรถตระเวนได้เลยนะครับฝั่งนู้นจะมีอีกห้าแปลง แล้วก็ข้างใน ข้างในชุมชนหมู่บ้านก็จะมีอีกห้าแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ปอนจะมีอยู่สิบกว่าแปลงนะครับ นะแต่ปอนจะมีป้ายให้ชมทุกแปลงให้สังเกตทุกแปลงเพราะจะมีขนาดแล้วก็ราคานะครับ อ่า นะครับ ก็ลงตัวนะครับ น่าอยู่น่าอาศัยนะครับตำบลโคกกรวด แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองใหม่ตำบลโคกกรวดนะครับ ผม นะเหมาะเหมาะมากๆนะครับทำเลที่นี่ อ่ะเอาละครับวิดีโอนี้ปอนก็ต้องขอตัวแล้วนะครับผม ฝากแนะนำเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับวิดีโอหน้า นะ วิดีโอนี้ปอนไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ